สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ผัดฉ่าทะเลไข่ดาวราดข้าว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำ ก็จะประกอบไปด้วย ใบมะกรูด กระเทียมจีน พริกจินดาแดง หอมแดง กระชาย เดี๋ยวเราจะนำเครื่องทั้งหมดนี้นำไปโขลกก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับต่อไปจะเป็นส่วนของเนื้อต่างๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกุ้งขาว หมึก หอยแมลงภู่ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นหมึกก่อนนะครับ เราก็จะทำการหั่นหมึกเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ทำการหั่นไปทั้งหมดก่อนนะครับเมื่อเราหั่นหมึกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็นำน้ำใส่หม้อตั้งเตานะครับ เปิดไฟรอให้น้ำเริ่มร้อน เดี๋ยวเราจะนำกุ้งหมึกหอย ลงไปทำการลวกซะก่อนนะครับ ลวกให้พอสุกก่อนนะครับเมื่อใส่กุ้งหมึกลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ได้ที่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะนำขึ้น พักไว้นะครับ ก็นำหมึกใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ลวกจนหมึกกุ้งเราสุกนะครับ นี่ก็คือส่วนที่เรานำไปลวกสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวพักใส่จานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาโขลกเครื่องเทศของเรานะครับ ก็นำกระเทียมนะครับใส่ลงไปกระชาย หอมแดงนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการโขลกนะครับ โขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับไม่ต้องถึงละเอียดนะครับ นี่เมื่อเราโขลกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปลงมือผัดกันเลยนะครับ นำน้ำมันใส่กระทะนะครับแล้วก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป ผัดเจียวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้เครื่องเทศของเรา เหลืองหอมนะครับ เมื่อเราผัดมาจนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ แล้วก็จะมี ใส่ซอสฝาเขียวด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับสำหรับผัดฉ่าทะเล เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติที่เราปรุงสักเล็กน้อยนะครับว่าได้ที่หรือยัง เมื่อเราปรุงมาได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมึกกุ้งหอยที่เราลวกไว้ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ ที่เราลวกทั้งหมดไว้นะครับ ก็จะได้สะดวกในการผัดนะครับ จะได้ผัดไม่ต้องนานมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำใบมะกรูดกับกระชายซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะเติมน้ำล้างครกนะครับ ที่เราล้างจาก ส่วนที่เราโขลกไว้นะครับ เสียดาย นำน้ำใส่ลงไปแล้วก็นำมาเทเพิ่มลงไปนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ ใบโหระพานะครับ ใส่ลงไป ก็จะเพิ่มความหอมให้กับผัดฉ่าของเรานะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ ผัดใบโหระพาเราไม่ต้องผัดนานนะครับ ผัดแค่พอให้ใบโหระพาเราสลดก็พอนะครับ เมื่อเราผัดแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะปิดไฟเลยนะครับ ผัดฉ่าทะเลของเราก็จะเสร็จแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ กลิ่นหอมชวนรับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่ก็คือผัดฉ่าทะเลของเราที่เราผัดเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก กลิ่นหอมชวนรับประทานจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยนะครับ กับเมนู ผัดฉ่าทะเลไข่ดาวราดข้าว นี่เราก็ตักใส่ชามพร้อมส่งนะครับ สำหรับ ขายนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ